สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เมื่อคลิปที่แล้วเราได้นำเสนอเกี่ยวกับคำทำนายอันดับพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลหน้า ทั้งจากซูเปอร์คอมพิวเตอร์และไมเคิลโอเว่นนะครับ และในวันนี้เราก็มีอีกหนึ่งรายที่ได้ทำนายอันดับท็อปโฟร์ของพรีเมียร์ลีกฤดูกาลหน้ามาให้ได้รับชมกันครับ ร็อบบี้ ซาเวจอดีตมิดฟิลด์ทีมชาติเวลส์ฟันธงท็อปโฟร์ของศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้ ว่าลิเวอร์พูลนั้นจะหลุดวงโคจรออกไป ส่วนเชลซีจะสอดแทรกขึ้นมาได้ ซีซั่นที่ผ่านมาพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั้นตกเป็นของแมนเชสเตอร์ซิตี้ อาร์เซนอล แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และนิวคาสเซิล ขณะที่สองทีมชั้นนำอย่างหงส์แดงลิเวอร์พูลและท็อตแนมฮอตสเปอร์ต่างก็มีฤดูกาลที่น่าผิดหวังนะครับ โดยทางด้านของร็อบบี้ ซาเวจมองว่าฤดูกาลนี้ สิงห์บลูภายใต้การนำทีมของมอริซิโอ โปเชติโนจะสามารถก้าวขึ้นมาทำได้ดี ขณะที่อาร์เซนอลเองก็ยังคงมีความเสี่ยงแต่สุดท้ายแล้วก็จะคว้าพื้นที่นี้เอาไว้ได้ส่วนทีมของเจอร์เก้นคล็อปนั้นจะพลาดไปอีกครั้งครับ ผมคิดว่าเชลซีจะสามารถจบท็อปโฟร์ได้ ซาเวจกล่าวกับสไตล์สปอร์ต คุณลองมองที่นิวคาสเซิลและอาร์เซนอลที่ได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสิ ใช่แล้วอาร์เซนอลมีการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมสามคน แต่ผมคิดว่าเชลซีจะทำได้สำเร็จ ผมคิดว่าด้วยแนวทางของมอริซิโอ โปเชติโนจะสามารถพัฒนานักเตะได้ และความจริงที่ว่าพวกเขาไม่มีเกมยุโรปให้เล่นซึ่งมันสำคัญมากและอาจจะเป็นปัจจัยสำคัญในฤดูกาลนี้ สำหรับผมผมว่ามันอยู่ระหว่างอาร์เซนอลและลิเวอร์พูลที่ใครจะพลาด อาร์เซนอลกำลังพัฒนาได้ดี และอีกทีมที่สำคัญสำหรับผมก็คือลิเวอร์พูล โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากพวกเขายังเล่นเกมแบบบีบสูงต่อไป พวกเขาแพ้เมื่อปีที่แล้วและไม่ได้มีฤดูกาลที่ดีเลย ถ้าหากมองในตอนนี้ ผมจะบอกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ อาร์เซนอล แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และเชลซีจะสามารถไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าได้ ร็อบบี้ ซาเวจ อดีตมิดฟิลด์ทีมชาติเวลส์ให้สัมภาษณ์ครับ ส่วนข่าวต่อไปลองมาดูอันดับสโมสรที่ทำผลงานได้ดีที่สุดของโลกกันบ้างนะครับ โดยทางด้านของ Opta Analysis ได้ทำการรวบรวมและจัดเก็บผลงานของสโมสรฟุตบอล โดยเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นรั้งอันดับหนึ่งของโลกครับOpta Analysis ได้เก็บข้อมูลการแข่งขันฟุตบอลเริ่มต้นตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ รวมกว่า สองจุดห้า ล้านแมตช์นำมาประมวลผลด้วยอัลกอริทึมที่ซับซ้อน ซึ่งการจัดอันดับตรงนี้ไม่ได้ดูเฉพาะลีกชั้นนำของยุโรป ในประเทศอังกฤษ ฝรั่งเศส เยอรมนี สเปน อิตาลี เนเธอร์แลนด์ และโปรตุเกสเท่านั้นนะครับ แต่มีข้อมูลอัปเดตในทุกวัน และเป็นการจัดอันดับทีมจากทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ประเทศสมาชิกฟีฟ่า และ สี่ร้อยสิบสาม ลีกในประเทศ หนึ่งพันสามร้อย แห่งทั่วโลกครับ โดยแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ แชมป์ เอฟ เอ คัพและแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้วนั้น กลายเป็นทีมอันดับหนึ่งของโลก โดยได้คะแนนไป หนึ่งร้อย คะแนนครับ โดยอันดับที่สองนั้นคือบาเยิร์นมิวนิกแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมนีที่มีคะแนนอยู่ที่ เก้าสิบหกจุดหนึ่ง คะแนน ส่วนอันดับสามก็คือหงส์แดงลิเวอร์พูลที่มีคะแนนอยู่ที่ เก้าสิบสี่จุดหนึ่ง คะแนน อันดับสี่อินเตอร์มิลาน เก้าสิบสามจุดสี่ อันดับห้านาโปลี เก้าสิบสามจุดสาม อันดับหกเรอัลมาดริด เก้าสิบสามจุดสอง อันดับเจ็ดอาร์เบไลป์ซิก เก้าสิบสามจุดสอง อันดับแปดอาร์เซนอล เก้าสิบสองจุดแปด อันดับเก้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เก้าสิบสองจุดสาม และอันดับสิบโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ เก้าสิบสอง คะแนนครับ ส่วนทางด้านของเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาที่ถึงแม้ว่าจะคว้าแชมป์ลาลิก้าสเปนเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาได้ แต่พวกเขาอยู่ในอันดับที่ สิบเอ็ด ด้วยคะแนน เก้าสิบเอ็ดจุดสอง คะแนนครับ มาต่อกันด้วยข่าวตลาดนักเตะของลิเวอร์พูลนะครับ โดยสถานการณ์ในตอนนี้ต้องเรียกได้ว่าลิเวอร์พูลนั้นกำลังเร่งที่จะจบดีลลับเสริมทัพก่อนที่จะเปิดฉากพรีเมียร์ลีกอังกฤษ หลังสองแข้งเป้าหมายหลักยังคงไม่คืบหน้าครับ แอนฟิลด์วอตสื่อสายลิเวอร์พูลได้ออกมารายงานว่าหงแดงนั้นสนใจที่จะคว้าตัวเคียแนนดิวเบอรี่ฮอลล์กองกลางวัย ยี่สิบสี่ ปีจากเลสเตอร์ซิตี้ทีมที่มีคนไทยเป็นเจ้าของและเพิ่งจะตกชั้นลงไปเล่นในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษครับ โดยมีสาเหตุเนื่องจากว่าลิเวอร์พูลนั้นกำลังเร่งคว้ากองกลางมาเสริมทัพรายที่สามในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ให้สำเร็จ ต่อจากอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์และโดมินิกโซบอสไลหลังจากที่พวกเขาเสียไปทั้งเจมิลเนอร์ นาบีเกตา อเล็กออกเล็กแชมเบอร์เลนที่หมดสัญญา รวมถึงจอร์แดนแฮนเดอร์สันกับฟาบินโยที่โดนทุ่มเงินคว้าตัวไปเล่นในลีกของซาอุกับอัลอาเตฟาร์กและเอลเอติฮัดตามลำดับ แต่อย่างไรก็ตามแข้งเป้าหมายหลักทั้งสองรายของลิเวอร์พูลนั้นยังคงไม่มีความคืบหน้าเพิ่มเติม โดยทางด้านของโรมิโอลาเวียก็ถูกเซาท์แฮมป์ตันปฏิเสธข้อเสนอมาแล้วถึงสองรอบ เนื่องจากพวกเขายืนยันว่าต้องการค่าตัวที่ ห้าสิบ ล้านปอนด์เท่านั้น ขณะที่อังเดรที่มีค่าตัวอยู่ที่ ยี่สิบสอง ล้านปอนด์ ฟูมิเนเซ่สโมสรต้นสังกัดในลีกบราซิลก็ยังไม่พร้อมที่จะปล่อยเขาออกจากทีมจนกว่าจะถึงตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนะครับ ทำให้ล่าสุดทางด้านของลิเวอร์พูลอาจจะตัดสินใจเบนเข็มมาลุ้นคว้าตัวเคียแนนดิวเบอรี่ฮอลล์ซึ่งมีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษกับเลสเตอร์ซิตี้และพวกเขาก็เพิ่งจะเจอกันมาในเกมอุ่นเครื่องปรีซีซั่นที่ประเทศสิงคโปร์แทน โดยแหล่งข่าวระบุว่าหงแดงนั้นได้ส่งแมวมองติดตามดูฟอร์มมาตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้ว ซึ่งก็มีโอกาสที่จะหันมาจริงจังกับดีลนี้ ถ้าหากพวกเขายังไม่สามารถคว้าตัวโรเมโอลาเวียหรืออังเดรได้สำเร็จนะครับ นอกจากนี้รายงานข่าวยังได้รายงานด้วยว่าทางด้านของดิวเบอรี่ฮอลล์นั้นยังเหลือสัญญากับเลสเตอร์ซิตี้จนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด โดยมีวัสแมนรับหน้าที่เป็นเอเย่นต์ส่วนตัว ซึ่งเป็นบริษัทตัวแทนนักเตะที่มีความสัมพันธ์อันดีกับลิเวอร์พูลอีกด้วย ทางด้านหงส์แดงจึงอาจจะใช้ประโยชน์ในจุดนี้ ในการเจรจาคว้าตัวนักเตะรายนี้มาเสริมทัพ ก่อนที่เกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดแรกที่จะออกไปเยือนเชลซีในวันที่ สิบสาม สิงหาคมนี้จะเริ่มต้นขึ้นครับ เมื่อพูดถึงลาเวียแล้วก็มาลองอัปเดตข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับตัวแข้งรายนี้กันหน่อยนะครับ โดยลิเวอร์พูลนั้นมีความหวังในการเซ็นสัญญากับดาวเตะมูลค่า ห้าสิบ ล้านปอนด์รายนี้มากขึ้น หลังจากที่แข้งรายนี้กลายเป็นตัวสำรองที่ไม่ได้ถูกใช้งานในเกมล่าสุดของทางเซาท์แฮมป์ตันครับ โรเมโอ ลาเวียนั้นกลายเป็นแข้งที่ไม่ได้ถูกใช้งานในเกมเปิดหัวยูฟ่าแชมเปี้ยนชิพในเกมที่เซาท์แฮมป์ตันสโมสรต้นสังกัดของเขาลงสนามเจอกับเชฟฟิลด์เวนเดย์เมื่อวันศุกร์ที่ สี่ สิงหาคมที่ผ่านมาครับ โดยแข้งพรสวรรค์วัย สิบเก้า ปีรายนี้ได้รับการจับตามองจากหลายสโมสรในลีกสูงสุดของอังกฤษ ถึงแม้ว่าสโมสรของเขาอย่างเซาท์แฮมป์ตันนั้นจะล่วงลงมาเล่นในลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพในฤดูกาลนี้ครับ โดยลาเวียนั้นถือเป็นเป้าหมายอันดับต้นๆของลิเวอร์พูล และการยื่นข้อเสนอไปแล้วสองครั้งของพวกเขาสำหรับดาวเตะชาวเบลเยียมรายนี้ ก็ได้ถูกปฏิเสธไปแล้วนะครับ อย่างไรก็ตามทางด้านเซาท์แฮมป์ตันได้ตัดสินใจไม่ให้นักเตะรายนี้ ลงสนามในเกมที่เจอกับเชฟฟิลด์เวนเดย์ ซึ่งอาจจะเป็นตัวบ่งบอกว่ามีแนวโน้มว่าการเจรจากำลังเกิดขึ้น โดยเจมส์วอร์ดพราวกัปตันทีมเซาท์แฮมป์ตันก็มีข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายทีมเช่นกัน แต่ทางด้านของรัสเซลมาติน นายใหญ่คนใหม่ของทัพนักบุญก็ยืนยันว่าทั้งเขาและลาเวียจะมีส่วนร่วมในเกมเปิดฤดูกาลที่ผ่านมา แต่ทางด้านของเจมส์วอร์ดพราวนั้นได้ลงเล่นเป็นตัวจริงต่างกับลาเวียที่เป็นตัวสำรองและไม่ได้ลงเล่นในนัดนี้ครับ โดยทางด้านของมาร์ติเนสผู้จัดการทีมของเซาท์แฮมป์ตันนั้นก็ได้ให้สัมภาษณ์ในเรื่องนี้เอาไว้ว่า ผมไม่รู้เลยว่าแข้งสองรายนี้จะยังคงเป็นผู้เล่นของเซาท์แฮมป์ตันหลังตลาดซื้อขายนักเตะปิดหรือไม่ แต่ผมก็หวังว่าพวกเขาจะยังคงอยู่ต่อกับทีม แต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่ผมพูดมันก็ไม่ได้อาจจะมีประโยชน์อะไร เพราะว่าสุดท้ายแล้วผมก็ไม่สามารถควบคุมสิ่งนั้นได้ ถ้าณจุดจุดหนึ่งพวกเขาทั้งสองไม่ได้อยู่ หรือพวกเขาคนหนึ่งไม่อยู่กับเรา มันก็จะเป็นเพราะสโมสรและผู้เล่นต่างก็มีสิ่งที่เป็นประโยชน์สำหรับทุกคน ผมคิดว่านั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมมันถึงยืดเยื้อมาถึงตอนนี้ และผมคิดว่ามันอาจจะลากยาวต่อไป แต่ทั้งสองคนในขณะที่พวกเขาอยู่ที่นี่นั้นเรียกได้ว่ายอดเยี่ยมมาก รัสเซลมาตินผู้จัดการทีมคนใหม่ของเซาท์แฮมป์ตันให้สัมภาษณ์ครับ สำหรับแฟนหงส์แดงก็คงจะต้องลุ้นกันต่อไปนะครับว่าสุดท้ายแล้วลิเวอร์พูลของเราจะได้กองกลางรายไหนเข้ามาร่วมทีมในตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้ และช่องของเราก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ด้วยนะครับ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ